สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาพาทุกคนผ่าแตงโมกัน ฮ่า <laughs> แตงโมคือแดงมากทุกคนคือแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วน้ำลายไหลแต่อันนี้คือเราขายแบบว่าน้ำปั่นนะคะทุกคนมันคือแตงโมปั่นและทีเนี้ยเราก็ต้องมาหั่นนะคะ เพื่อที่จะตัดแตงโมนะคะ หลังจากที่เราปั่นเสร็จแล้วค่ะ เราจะเอาไปปักข้างบนนะคะ ทุกคนว่าเฮ้ยใน feel แบบว่า เออนะ เฮ้ย ปึ้ง จบ อะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคน รอดูนี่ คือสีแบบสีสวยมาก อันนี้ก็คือให้พี่บีปัดให้นะคะ ปัดไปปัดมา โอ้ my god พี่บีก็เลยบอกว่า เฮ้ย เหมือนฝั่งนี้มันจะช้ำนะคะ ทุกคน ปัดไปเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวจะเอาที่มันช้ำมาให้ทุกคนชมกัน
ดูนะคะ
แตงโมของเราคือสวยมาก น่ากิน ช้ำแล้วค่ะ ช้ำแล้วหนึ่งเด่นเดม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  <laughs> ช้ำแล้วจริงๆนะคะทุกคน อันนี้ไม่น่าจะใช้ได้นะคะ ก็เอาไว้สำหรับที่จะเอาไปปั่นนะคะ แต่ว่าถ้าจะมาแต่งบนแก้วอะค่ะ ตรงขอบแก้วมันไม่น่าจะ work นะคะ พอเราตัดแบบนี้เสร็จปุ๊บ อ่า เรียบร้อยแล้ว ดูหมุนไปหมุนมาโชว์ไปโชว์มาสีสันมันน่ากินมากแกมันจึ้งมากค่ะ จึ้งมากมันปึ้งจบทีเดียวเลย <laughs> ต่อไปนะคะ เราจะแกะเม็ดออกดีดไปเลย ดีดไม่ออก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ